สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของ set นะครับในช่วงเช้าปิดไปเรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่า บวกนะครับยังบวกอยู่ 9.83 จุดนะครับอยู่ที่ 1,396.74 จุดนะครับซึ่ง 2 วันก็บวกขึ้นมานะครับ มากกว่า 20-30 กว่าจุดนะครับ ราคาก็มาอยู่ใกล้ๆ 1,400 จุดนะครับสำหรับ set นะครับ MAI ก็บวกเช่นเดียวกันนะครับบวกไป 3.97 จุดนะครับอยู่ที่ 309.20 จุดนะครับซึ่งเป็นจังหวะสตาร์เขาเรียกจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปและลุ้นกันต่อไปนะครับ เราจะมาเก็งกำไรจากนะครับ Most Active Volume นะครับ ถ้าเกิดว่านักลงทุนนะครับสนใจตัวใดมากที่สุด ตัวนั้นจะมี volume มากที่สุด แล้วก็จะสามารถทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาตีความจากตรงนี้แล้วก็ ดูว่าเราจะเข้าหรือว่าเราจะจ้องทำกำไรอย่างไรนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว VGI นะครับ VGI กับ BTS นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะ BTS เป็นตัวลงทุนใน VGI แล้วก็เพิ่มเงินทุนให้กับ VGI นะครับ VGI นะครับเช้านี้นะครับมี volume เข้าไปอยู่ที่ 106.23 million นะครับแล้วก็ มีบวกขึ้นมา 0.14 สตางค์นะครับราคาที่ 3 บาทจุด34 สตางค์นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ VGI นั้นก็บวกนะครับ ซึ่งเราดูไว้ตอนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราบอกว่า VGI นั้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มค่อยๆค่อยๆขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ 3 เดือนก็ทำกำไรไป 40%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 26%นะครับ และ1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมาอีก 4%นะครับ แม้ว่า PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะขึ้นขึ้นลงลงเราก็บอกว่ามันจะต้องมีความเสี่ยง เพราะนั้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นมาก แล้วก็อย่าลงอย่าลงมากก็คือต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพราะไม่งั้นเขาจะติด cash balance นะครับสำหรับ VGI นะครับ มี EPS นะครับอยู่ 0.01 นะครับสตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับจังหวะก็คือ ค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้จะเห็นว่าในการเคลื่อนที่ของราคานั้นนะครับ เป็นวัฏจักรนะครับ วัฏจักรยังไงครับก็คือต่ำสุดนะครับ ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากนะครับหลักการของเรานะครับ หลักการก็คือราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับสองตัวมาอยู่ด้วยกันผกผันซึ่งกันและกันกลายเป็นกราฟกราฟหนึ่งนะครับในกราฟกราฟนั้นในการเดินทางมันจะมีกรอบ linear regression สูงสุดสีเขียว และกรอบ linear regression ต่ำสุดสีแดงนะครับเมื่อกรอบ 2 กรอบมาอยู่ด้วยกันราคาจะอยู่ในกรอบนะครับเพราะฉะนั้นราคาจากต่ำสุดจะพุ่งขึ้นไปสูงสุด และจากสูงสุดจะลงมาต่ำสุด และต่ำสุดจะถูกผลักขึ้นไปสูงสุด ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นไปโดยอัตโนมัติ จากทางซ้ายไปทางขวามือโดย ไม่ไปที่สิ้นสุดหรือ infinity นั่นเองนะครับเราบอกให้ท่านฟังแบบนี้ เพราะนั้นเราลองมาดูกันนะครับว่าเขาต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุด และสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุด และจากต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆ กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นคือนะครับ แนวต้านสำคัญเขาอยู่ที่ประมาณ 4 บาท 10 สตางค์นะครับส่วนแนวรับตอนนี้ก็อยู่ที่ 3 บาท 43 สตางค์นะครับเห็นเป็นแนวโน้มเช่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ พอจะเข้าในสายตาหรือเข้าในความคิดของท่านนักลงทุนหรือเปล่านะครับ โดยนะครับวันนี้นะครับมี volume เข้าเยอะนะครับมี volume เข้าเยอะนะครับอยู่ที่100 106นะครับ MACD นะครับยังคง sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกันกับ RSI นะครับชี้ขึ้นไปชน overbought นะครับ ใกล้จะชน overbought ที่ 70 นะครับแล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วมี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้น เพราะฉะนั้น ต้องกัดฟันทนถือไปต่อนะครับอย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่คลิปหลายๆคลิปนะครับก่อนหน้านะครับว่า VGI เป็นจังหวะขาขึ้นและเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression ด้านบนสูงสุดนะครับเมื่อถึงสูงสุดแล้วถัดไปจะเป็นอย่างไรครับเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high นะครับ low แรกอยู่ตรงนี้นะครับ low ที่ 2 อยู่ตรงนี้ low ที่ 2 อยู่ตรงนี้นะครับยก low ทำ new high แล้วก็ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high จะเป็นสไตล์เช่นนี้นะครับสำหรับ VGI นะครับเราก็แค่รอว่าตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้น เราก็เก็งกำไรในขาขึ้น เราก็กัดฟันทนถือให้ราคาขึ้นไปที่แนวต้านสำคัญนั่นเองนะครับท่านนักลงทุนค่อยๆ พิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือด่วนตัดสินใจ แต่ว่าสิ่งที่เราเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ท่านเห็นแนวโน้มเห็นวิถีทาง แล้วเห็นโมเมนตัมของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคาแล้ว ถ้าเกิดท่าน ไปเล่นตามโมเมนตัมก็คือจากต่ำสุดไปสูงสุด พอสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แต่ว่าในการต่ำสุดนั้นเขาจะทำ new low นะครับก็คือยก low ขึ้นมานั่นเองนะครับท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาแบบนี้นะครับ แล้วท่านก็จะเล่นได้อย่างปลอดภัยและทำกำไรให้กับตัวท่านเองด้วยความเคารพนะครับ ถัดมาตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ CCET หลังจากที่ พุ่งขึ้นมาหลายวันติดกันนะครับ ราคาวันนี้ย่อตัวลงมานะครับ ย่อลงมาที่ 0.20 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 9 บาทจุด55 สตางค์นั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไปทะลุขึ้นไป 158%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 10%และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อลงมาที่ 9 ลบ 9.81%นั่นเองนะครับ โดยนะครับมี PE ที่ 49.31 เท่านะครับ มี yield ที่ 0.99% นะครับ มี EPS ที่ 0.19 แล้วก็มีการปันผลที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ถือว่ากำลังทำกำไรขึ้นไปสำหรับ CCET แต่ตอนนี้ย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นไปตามแนวโน้มของราคานะครับ เนื่องจากว่าขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ จำได้ไหมครับเมื่อสักครู่นะครับตัวที่เป็น ราคานะครับคือต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดเมื่อสูงสุดแล้วก็จะย่อลงมาต่ำสุด แต่ยก low ทำ new high นะครับ ยก low ทำ new high นะครับราคาจะค่อยๆสูงเขยื้อนขับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นยังไงมันจะต้องมี new low นะครับเมื่อมี new low ก็จะต้องมี new high นะครับตอนนี้ก็จะเป็น ราคาที่จะย่อลงมา แล้วก็ไปอยู่ที่กรอบต่ำสุดของ linear regression นั่นเอง ก็รอช้อนนะครับท่านนักลงทุนครับรอช้อน แล้วก็มีเส้น200วันกางกั้นไว้สำหรับป้องกันการเด้งลงมา แล้วก็ คือถ้าเด้งลงมามันจะต้องเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูจากแนวโน้มวันนี้มีนะครับมี volume นะครับเข้ามาที่ 58.83 นะครับ million นะครับ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ แต่ว่ายังยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ RSI ก็ยังชี้ลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้างถึง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวอย่างแต่ละตัว indicator บ่งบอกว่าเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอช้อนที่ต่ำสุดที่กรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ คือถ้าเกิดมันต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในจังหวะนี้เราต้องรอการดำเนินงานล่าสุดของเขาจาก F45 นะครับ รอดู F45 นะครับจาก หัวข้าวหัว ของเทปของแถบ news นะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ ก็จะเห็นว่า Big Lot Back อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีF45 เกิดขึ้นมาก็ไปดูว่าเขาทำกำไรขึ้นมาอีกเท่าไหร่ จะได้ทำกำไรต่อไปสำหรับตัว CCET นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 นะครับก็คือ BTS นะครับอย่างที่เราเรียนให้ทราบ BTS ก็ ราคาก็กำลัง sideway ขึ้นมานะครับ เมื่อ BTS ขึ้นตัว VGI ก็ต้องขึ้นตามนะครับ สองตัวนี้ก็จะ ประคองไปด้วยกันนะครับ BTS วันนี้บวกขึ้นไป 0.10 สตางค์นะครับอยู่ที่ 5.65 บาทนะครับ โดยมี volume ทั้งสิ้น 37.28 0.26 million นะครับแล้วก็นะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 23% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 14% นะครับแต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ขึ้นมาเล็กน้อยบวกมาลบมา 6.04% นั่นเองนะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มีแล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.06 สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับ BTS นะครับไปดูจังหวะของ BTS นะครับยังคงเป็นจังหวะ ลงมาต่ำนะครับเมื่อวานก็ย่อลงตัวลงเป็นแรงแล้วก็ไปแตะข้างล่างนะครับคือลงมาแตะกรอบ linear action ด้านล่างแล้วก็เด้งขึ้นไปนั่นแสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับ คือเราดูนะครับเขาขึ้นสูงลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำขึ้นต่ำลงสูงนะครับ ขึ้นต่ำขึ้นสูงนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะทำกำไรถัดไปนั้นมีของ BTS นะครับ โดยนะครับ RSI MACD Sideway นะครับถึง Sideway down ไปทางด้านข้าง RSI Sideway ไปทางด้านข้างถึง Sideway up ขึ้นไปแล้วก็ OBV ก็ยังคง Sideway ไปทางด้านข้างเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแนวโน้มเช่นนี้แม้ว่ามี parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับยังคงเก็งกำไรได้ในราคาเป็นจังหวะขาขึ้นถัดไปนั่นเองนะครับไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับโดยแนวรับสำคัญอยู่ที่ 5.65 บาทส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ราคา 6 บาท 10 สตางค์นะครับจุดสูงสุดของการทำกำไรในหนนี้นะครับท่านก็ต้องอดทนถือทำกำไรถัดไปนะครับสำหรับ BTS นะครับ ถัดมานะครับตัว PF นะครับ PF นี่เมื่อวานย่อลงมานะครับ PF เมื่อวานย่อลงมาแต่ว่าวันนี้นั้นก็บวกขึ้นไปนะครับบวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับอยู่ที่ 0.13 สตางค์นั่นเองนะครับโดยนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 38% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 2% เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 27% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 27% เช่นเดียวกันนะครับ PE ไม่มีนะครับมี yield อยู่ 10.83% นะครับแล้วก็มี EPS ที่ 0.06 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.01 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ PF Property Perfect นะครับก็ยังคงเป็นจังหวะที่จะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับหลังจากที่ย่อลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตัวนี้ถือว่ายังมีแนวโน้มขาดการปิดขาลงนะครับ คือเขาไม่ได้เปิดเป็นช่องว่างหรือไม่ได้เปิดเป็นแกลบเพราะฉะนั้น ราคาก็อาจจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือ PF ก็บวกขึ้นเป็น 0.01 สตางค์นั่นเองนะครับ โดยนะครับดูจากการ sideway down ลงมานะครับของ MACD นะครับยังคงชี้ลงนะครับ RSI ก็ชี้ลงไปทางข้าง ตัว OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นจังหวะ sideway down แต่ว่าเขามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคงจะต้องทำกำไรต่อไปสำหรับ PF นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าลงมาขายในที่ต่ำนะครับ แต่ก็เป็นจังหวะให้ขาขึ้นเพราะอะไรครับ ถ้าเราดูว่าจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะดีดกลับขึ้นไปสูงสุด มีแนวต้านที่เส้น2และวันตรงนี้ เพราะฉะนั้นราคาอาจจะไปที่ราคาแนวรับอยู่ที่ 0.13 ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 0.21 สตางค์นะครับ ก็คือจะไปชนเส้น2และวันนั่นเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับใจเย็นสลับราคาตัวนี้จะเป็นราคาที่ ย่อลงมานะครับอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะอดทนทนถือขึ้นไปที่ 0.21 ก็ต้องอดทนกันเยอะหน่อยนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูดีๆนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือท็อปนะครับหรือไทยออยล์นะครับ ไทยออยล์วันนี้บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับ แล้วก็มี volume ทั้งสิ้น 31.39 million นะครับ โดยราคาอยู่ที่ 27.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับไทยออยล์นะครับติดลบอยู่ 48%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบอยู่ 32% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบอยู่ 20%นะครับ เป็นจังหวะขาลงนะครับอย่างชัดเจนเพราะว่าเป็นแนวโน้มติดลบทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า PE มีอยู่แค่ 5.62 เท่านะครับ มียิวอยู่ที่ 13.33%มี EPS ที่ 3.22 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี DPS ที่0ที่ 1.20 สตางค์นะครับ ถือว่ายังมีการปันผลที่ดีสำหรับไทยออยล์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟไทยออยล์กันนะครับกราฟก็คือบอกว่าเอาว่ากำลังจะมีโอกาสสัญญาณนะครับ rebound นะครับ เห็นได้จากว่าเป็นแท่งเทียนสีแดง 3 แท่งเทียนล่าสุดนะครับ แท่งเทียนสีแดงแล้วก็แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่แล้วก็ อยู่ทั้งข้างล่างข้างบน และวันนี้เป็นวันถัดมาก็คือจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียว ย้อนกลับราคาบวกขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจังหวะสัญญาณ turnaround หรือ rebound ราคากลับขึ้นไปนะครับ โดยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ RSI ยังคง sideway ถึง sideway down นะครับ ราคาชี้ลงนะครับ แล้วก็แต่ว่า RSI นั้นกลับชี้ขึ้นนะครับไปอยู่ที่ราคา 22 นะครับ 1.58 นะครับราคากำลังดีกลับขึ้นไป แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น TOP นะครับก็ยืนยันว่ายังคงจะต้องเก็งกำไรได้นะครับหลังจากที่ราคาร่วงลงมาแรงนะครับทีนี้ เมื่อไม่มีข่าวไม่ดีราคาก็ร่วงลงแรงแล้วหลังจากนั้นนะครับนักลงทุนก็ คิดไปคิดมาก็จะเห็นความดีว่ายังคงทำกำไรได้ต่อนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปันผลอย่างสวยงามตั้ง1บาท2 20 สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคงจะต้อง ช้อนแล้วก็ทำกำไรต่อไป แม้ว่าทิศทางของกรอบ Linear Regression Sideway Down นะครับ ก็เมื่อถ้าเกิดมี New Low นะครับตรงนี้เป็น New Low นะครับ เมื่อเกิด New Low ตรงนี้ก็จะเกิด New Low อีกครั้งหนึ่ง นะครับเขาจะทำ New Low อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เขา อาจจะจบElliott Wave ขึ้นลูกที่5นะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปลูกที่ 1 ดีด 2 3 4 5 ขึ้นไปใหม่นะครับ ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับกับสัญญาณ Elliott Wave นะครับ เพื่อให้การเดินทางของราคาเป็นไปตาม วัฏจักรหรือสัญญาณของราคานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เก็งกำไรได้นะครับสำหรับตัว TOP นะครับหรือ Thai Oil นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เราเป็นแนวโน้มและการวิเคราะห์ต่างๆนะครับอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยก็มีหลักการนะครับจากการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับเมื่อราคาผกผันกับเวลานะครับทั้งสองสิ่งจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับทุกสิ่งจะกลับเข้าไปอยู่ในกรอบนะครับเมื่อหลุดจากกรอบก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกรอบนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เก็งกำไรแล้วก็อดทนถือนะครับอย่าง VGI ต้องอดทนถือให้ราคาขึ้นไปสูงสุดนะครับแล้วก็ ตัว BTS ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับอย่าเพิ่ง ด่วนตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ราคายังคงเป็นจังหวะของการขาขึ้นเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเองสำหรับตัว ที่เป็นจังหวะขาขึ้น 5 ตัวนี้ที่เรานำมาให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับด้วยความเคารพเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่าน นักลงทุนที่ยินยอมแล้วก็ให้การสมัครสมาชิกเข้ามา ท่านก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็จะเห็นเหมือนกันหมดก็คือ playlist เฉพาะ playlist ของท่านสมาชิกนะครับก็จะเห็นหุ้นที่เราแนะนำเอาไว้นะครับว่ามีหุ้นอะไรนะครับแต่ว่าโดยปกติทั่วไปเราจะไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็ไม่แนะนำใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เฉพาะท่านสมาชิกเท่านั้นถ้าสามารถสมัครสมาชิกเข้ามาเพียงวันละ 1 บาทกว่าๆแค่นั้นเองนะครับก็ตก 35 บาทกว่าๆนั่นเองนะครับก็จะได้ รับชม playlist พิเศษเฉพาะสมาชิกนั่นเองนะครับส่วนจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ท่านต้องเป็นผู้ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองใช้สติใช้สมาธิตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองเท่านั้นนะครับด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.